วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง pairoj siripun ผม Facebook pairoj siripun แล้วก็ YouTube ก็ pairoj siripun ภาษาอังกฤษ อันนี้หน่อกล้วยหอมทอง เตรียมส่งจังหวัดศรีสะเกษ ร้อยหนอ จะตัดหนอ ขุดงัดหนอประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหนอ ก็จะแต่งหนอ อยู่ประมาณนี้ จะใส่เบอร์ M บวก ของเคอรี่ ค่าส่งประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ต่อ สิบห้า หนอ ก็รายการนี้ลูกค้าโอนมัดจำ หนึ่งพัน ค่าส่งแล้วก็ ของถึงก็ จะโอนค่าหนออีกทีหนึ่ง จะหนอประมาณนี้ ไหนดินดูที่แต่งเลย ก็หนอจะแต่ง แบบนี้ คือไม่ใช่หนอกาวแล้วแต่งนะ งัดเมื่อเช้า เมื่อตอนสี่โมงเช้า ก็เดี๋ยวส่งตอนเช้าพรุ่งนี้ วันที่ สามสิบ ตุลา สองห้าหกสี่ นี่ครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่าน้ำหนักเหลือจะแถมคะแนน ไม่งั้นก็แถมพวกกล้วย อ่าเล็บมือนางห้านอ โอเคครับ สวัสดีครับ